มีสูตรไหมมีสูตรอะไรไหมสูตรเยอะไหมเนี่ยเอาสูตรเยอะไหม
เรียกคู่มาก่อน
เลขคู่มึงจะเอา8เลยเหรอ
เออ
เอาเพื่อนผมจัด8 เลยนะไป8ฟอง
ลงทุนเว้ย
เฮ้ยเพื่อนผมไม่ได้กดว่ะตอนนี้ถือว่าผมแล้วกันที่เป็นคนสุ่มแต่ว่า เฮ้ยได้เรนโบว์มาตัวนึง เฮ้ย
เจ๋วอะแปดอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้โชค
เจ๋วว่า
เฮ้ยได้เรนโบว์พอได้ฮิวอีกร้าน Nemo Shop บริการขายสัตว์ยักษ์ต่างๆมีมากกว่า40ตัวยังไม่พอเพชรเพียง rate 2 ถึง 2.6 เท่านั้นและยังมี map Project Slayer ทั้งรับฟาร์มทั้งขายอาวุธแล้วไปจัดจ้างกันได้เลยลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีน้องชายทุกคนด้วยนะครับผมที่ชอบเล่นเกมชื่อว่า Pet Simulator นะครับน้องชายก็วันนี้เป็นวันที่เกม Pet Simulator ทำไม
อัปเดตใหม่
ก็อยู่กับเพื่อนผมนะครับโชคก็วันนี้เอามาออกกล้องครั้งแรกนะทุกคนก็ใครอาจจะไม่รู้จักนะเพราะปกติจะเจอปอนซับอะไรอย่างงี้นะใครที่ดูผมตั้งแต่วันพีนะทุกคนโอเคมาก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการสุ่มไข่ทั้งหมด70ฟองนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะผมขอคนละ1ไลค์ถ้าถึง50ไลค์นะฮะก็พี่จะสุ่มอันนี้อีก70ฟองนะทุกคนก็เดี๋ยวเราดูคลิปต่อไปเพราะว่าเราคือเอาตรงพี่สามารถสุ่ม100ฟองได้นะดูเพจพี่ดิแต่ว่าพี่ขี้เกียจหานะครับก็พี่ไปซื้อมาจากใน Trade Hub นะครับผมจะพาไปดูก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะเทรดหรืออยากจะหาของก็นี่เลยครับผมกด E ตรงนี้แล้วกดคำว่า Pro Server ก็จะสามารถหาของตามบูธตามที่เราซื้อได้นะครับผมแล้วก็ใครที่ไม่อยากหาไม่อยากอะไรเลยก็แนะนำนะครับผมร้าน Nemo Shop พี่จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างขายเพชร rate 2ถึง rate 2.6 นะครับแล้วก็ขายพวกสัตว์ยักษ์จริงไหมโชคร้านดีไหมอ่ะ Nemo Shop ร้านดีไหม
ผมนี่ยกนิ้วโป้งให้เลย
โอ้โหนิ้วโป้งนะฮะทำไมต้องจากนิ้วโป้งมา
มันสุดยอดไงล่ะ
อ๋อโอเคก็นะครับผมวันนี้จะให้เพื่อนช่วยกันสุ่มด้วยนะฮะก็ไม่รู้จะเกินหรือเปล่าคือวันนี้ช่วงมาดูนะคุณอยากได้ที่สุดเลยนะ 0.7 วันนี้เราไม่ได้เล็ง Titanic นะครับทุกคนเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะไม่ได้อยู่แล้วแหละ70ฟองเพราะว่ารอบที่แล้วผมสุ่มไป100ฟองก็ไม่ได้30ฟองก็ไม่ได้50ฟองก็ไม่ได้อ่ะรอบนี้เราจะเอาเพื่อนมาสุ่มกันบ้างนะทุกคนอ่ะโชคมึงอยากสุ่มก่อนไหม
ไอ้ก่อนเลย
บางฉุกกูมาใครเริ่มก่อนนะอ่ะผมเริ่มก่อนก็คือผมจะสุ่มฟองแรกเปิดประเดิมก่อนนะครับอันนี้คือผมมีทั้งหมด70ฟองอ่ะเดี๋ยวจะไม่เชื่ออ่ะ1อันนี้คือแถวละ8นะครับ1 2 3 4 5 6 7 7คูณ8ได้เท่าไหร่อ่ะลืมอันนี้ลืมทุกคนตอบเร็ว
เหี้ยนึกว่า
5 6 8 7 56อ่ะ5 6 5 6อะไร5 7เอ้ยมัน8แถวดิ1
57
2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7เอา7แถวแล้วมี60ฟองเหรอวะตอนนี้ผมมี60ฟองแล้วทุกคนก็โอเคมาเดี๋ยววันนี้มาสุ่มแค่60ฟองกันแล้วกันเพราะว่าผมพี่เกียจหาแล้วนะครับเพราะว่าพี่หาทั้งอันนี้60ฟองแล้วก็อันนี้อีก70ฟองอันนี้คือมี70ฟองจริงๆพี่นับมาแล้วอันเนี้ยก็ถ้าถึง50ไลค์นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาทำการสุ่มอีกก็ไม่รู้ว่ารอบหน้าจะมีใครมาช่วยกันสุ่มหรือเปล่ารอบนี้ก็เพื่อนผมมานอนที่บ้านก็มาช่วยกันอัดคลิปเลยละกันมาเดี๋ยวผมขอเปิดประเดิมฟองแรกอันนี้คือเรามี60ฟองถ้าได้ตัว 0.7 ก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแต่ผมอยากได้ฮิลสัก2ตัวนะครับไม่ได้ 0.7 ก็ 1.3 ก็ได้ทุกคนและที่สำคัญนะครับผมซื้อสัตว์เลี้ยงคาบิบาร่าติดไหล่มาด้วยเขาบอกว่ามันจะเพิ่มโชคไม่รู้จริงป่ะนะหรือว่ามันขายของก็ไม่รู้นะทุกคนเริ่มไปดีกว่าพูดมาเยอะแล้วไปแต่ไข่สวยมาก
แจ๋ว
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยตัวนี้โหดมากเลยนุ้ยนี่ฮะเราเพิ่มมาแล้วแม่งล่องหนด้วยว่ะเดี๋ยวผมออกก่อนนี่เราได้ผม ได้ตัว 50% มา
เรียบร้อยดิ
ขอไปขยับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะให้โชคมันจะสุ่ม3หรือ8หรือ1มีสูตรไหมมีสูตรอะไรไหมสูตรเยอะไหมเนี่ยเอาสูตรเยอะไหม
เรียกคู่มาก่อน
เลขคู่มึงจะเอา8เลยเหรอ
เออ
เอาเพื่อนผมจัด8 เลยนะเอาละเดี๋ยวจะดูว่าจัด8ลูกจะได้คิวสักตัวไหมถ้าได้นี่คือผมต้องคารวะเลยฮะเราได้เกิดคนที่ดวงดีคนใหม่นะครับผมทุกคนไป8ฟอง
ลงทุนเว้ย
เฮ้ยเพื่อนผมไม่ได้กดว่ะตอนนี้ถือว่าผมแล้วกันที่เป็นคนสุ่มแต่ว่า เฮ้ยได้ rainbow มาตัวนึง เฮ้ย
แจ๋วละแปดอะ
เฮ้ย
ปู
ที่ไอโชค เฮ้ยฟิล์มตัดช็อตนี้เป็นไฮไลท์น้อง ได้ rainbow พอได้ฮิวอีก ไอโชค ชิดเคทุกคนตัวนี้ก็
บอกแล้ว
13% แล้วไอ้ที่นี้ก็ rainbow อีก rainbow ก็คือผมจะไล่ระดับนะสำหรับคนที่ไม่เคยสุ่มเกมนี้นะครับเฮ้ยผมต้องอัดลง TikTok แล้วมั้งช็อตเมื่อกี้ไอ้ก็คือแบบดวงดีจัดเฮ้ยเกิดคนดวงดีคนใหม่ไอ้ยิ้มไม่เลิกเลยตัวนี้ผมเห็นเขาขายในตลาดนะนี่คือผมไม่ได้โมเมนะคือผมเห็นเนี่ยวันนี้นะวันแรกและตอนนี้ผมเห็นเขาขายที่
เฮ้ย
600B นะครับแต่ผมว่าอนาคตอาจจะเหลือสักประมาณ100หรือไม่ก็อาจจะสักประมาณ80ถึง150ประมาณนี้แหละทุกคนก็ถือว่าผมตีไป 100B แล้วกันตัวนี้เราเสียงบไปทั้งหมดประมาณ 1.2T นะครับผมซื้อไข่ฟองละ 20B ไปก็ซื้อค่อนข้างแพงแต่ว่าเพื่อให้น้องๆได้เห็นคอนเทนต์ที่มันสะใจแล้วมันอย่างงี้นะเดี๋ยวจะลงวันพรุ่งนี้ถ้าผมได้ลงนะวันพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ใช่ป่ะก็คือผมอัดตอนเที่ยงคืนแต่ว่าถือว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วกันนะฮะแล้วก็ตัวนี้โดยปกติแล้วอ่ะตัวเนี้ยมันเป็นแค่นี้เว้ยเห็นไหมก็อาจจะถ้าตีเป็น B ก็อาจจะสักประมาณ 10B หรือไม่ก็ 20B อาจจะ 10B ประมาณนั้นก็ตอนเนี้ยมี100บวกกับอีก10เป็น110ผมนับแค่นี้แล้วกันเอ้ยเรานับแค่ตัวใหญ่ๆไหม
เออนะตัวใหญ่
เอาคือตอนนี้เราได้มาประมาณสัก 200B ได้นะผมตีไป 200B นะอาจจะดูเยอะเกินไปนะครับทุกคนแต่ว่ามันอาจจะประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าพี่เห็นนะคือตอนแรกมันขายประมาณ 600B แต่ผมว่ามันแพงไปอาจจะเหลือสัก 200B ตัวนี้แต่ 0.7 อะทุกคนเชี่ยเกือบได้ Titanic แล้วอะเดี๋ยวผมจะลองมากนะฮะอีก8ลูกแล้วตอนนี้ให้โชคกดด้วย8ลูกแล้วกดดิไปโคตรลุ้นเลยว่า8ลูก
โอ้ย
ไป
ยิงแปดลูก เอาชักปืน
อันนี้ถือว่าเป็นผมอยากสุ่ม8ลูกผัดกันสุ่มนะ
รีโหลด เฮ้ยเกลือว่ะ
เฮ้ยได้เป็นตัวนึงแต่นี้ก็ไม่ได้ดีขนาดเอ้ยตัวนี้ 35% ป่ะ
น่าจะ
เดี๋ยวดูกัน35% แต่ผมได้ตัว 13% มาตัวหนึ่งอ่ะเรามีให้โชว์มีสูตรอะไรอีกไหมโชว์ฟองเดียวอ่ะเอ้ยเอา3ว่ะรอบนี้ทำไมต้อง3อ่ะ3มันเป็นเลขที่ไม่ค่อยดีไหมอ่ะเอ้ยอ๋อโอเคฮะเดี๋ยวดูกันนะว่ามันเกิดเพื่อนของผมนะวันที่3จะได้ตัวอะไรดีๆป่ะครับ
สาม
ไม่เท่าไหร่แต่ว่าได้ตัว 35% มาดูอ่ะเดี๋ยวจะรอวันเกิดพี่บ้านนะครับพี่เกิดวันที่1นะครับผมกุมภามาเดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะดวงดีหรือเปล่าปั๊บขอฟองเดียว Titanic ได้ป่ะ ไม่ต่างกันเลย แต่อย่างน้อยเราได้ตัวนี้มานะคิวอะก็คือเป็นอะไรที่ผมตั้งไว้ก็โอเคแล้วนะแต่คือที่แต่ผมอยากได้แบบสัก2ตัวขอแค่อีกตัวหนึ่งพอเลยขอว่าเนี่ยโชคอ่ะตามกันเพื่อนเฮ้ยจับคู่แปลกก็หรอวันนี้เพื่อนผมมาดูทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับถ้าคลิปนี้ถึง50ไลค์พี่จะทำการเปิดอีก70ฟองอันนี้นะครับเพื่อตามล่าหา 0.1% ก็คือฮิวนะครับผมเป็นฮิวของตัวเนี้ยฮิวของตัวไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไกลเหมือนกันนะนี่ตัวนี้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 จะทำการหานะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัว 0.1% หรือเปล่าแต่ที่รู้ตอนนี้โชคแม่งพาไป 0.7% แล้วอะเฮ้ย
เฮ้ย 0.1 ก็ต้องมาเชื่อดิ
นี่เล็งตัวนี้ไหม 0.05 เอ้ยเราจะไม่พูดถึงนะฮะอ่ะ8อันนี้คือตาที่โชคขอนะทุกคนก็คือเพื่อนผมชื่อโชคนะฮะมากับโชคหรือเปล่าไม่รู้ไป8รอบ ขอฟองใหญ่ๆได้เปล่า
ระเบิดลูกใหญ่มาลูก โอ้โห
เฮ้ยมี rainbow ตัวหนึ่งแต่ก็ถือว่ายังเกลืออยู่เนี่ยได้
ใช่
rainbow ตัวหนึ่งก็ถือว่าเกลือเพราะว่า rainbow ตัวนี้นะฮะเอ้า rainbow หายไปไหนวะอยู่ข้างบนแน่เลยเฮ้ยได้ตอนไหนวะ shiny แต่ว่ามันเป็นแค่เครื่องหมายแบบว่างง2นะฮะเพราะมันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าได้เป็นฮิวเนี่ยมันคือจะดีอยู่นี้นะนี่ไงลุงเจอละลุงตัวไม่ค่อยโหดเท่าไหร่โอเคมาทุกคนเดี๋ยวตาผมสุ่มผมขอ3พอแล้วนะฮะเพราะว่าผมไม่อยากรีบเท่าไหร่ เหมือนดวงเราจะไปไหวโชคเอ้ยก็อันนี้เป็นด่านใหม่นะครับชื่อว่า Dog World นะครับเป็นหมาโลกของหมานะครับโลกนี้ผมก็ยังไม่ได้ผ่านคือผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะทุกคนก็ว่ามาเข้ามาสุ่มสุ่มอย่างเดียวชอบสุ่มขอก็ได้ Titanic บ้างอ่ะเอางี้เลยดีกว่ามาเอาละให้โชคเดี๋ยวอยากไปตรงไหนอยากไปดูโดโวแลมโบแคทโวพิเซลโวเอ็กซ์ลอตเดอะโวเทคโว
โลก เทคไหม
แฟนตาซีเทคอ่ะเทคไป
เออเผื่อได้ลุง
เอาชิวๆเอาแบบคิดว่ามันจะได้เอางี้ดีกว่าตามใจอะตามใจเพื่อนอ่ะ3เพื่อนขอ3ผมก็จัดให้
แปดมัน รู้สึกแปดมันเร็วอะ
เร็วไปแล้วก็มันไม่ค่อยได้ของดีนะเฮ้ยผมว่าตอนนี้มาดีเกือบจะดีนะแต่ยังไม่ได้สุดไม่ใช่ได้ตัวนี้มาแต่ขออยากจะได้ฮิวอะ 13% ป่ะเออน่ะ 13% นะทุกคนก็ไม่เปิดมา 0.7 เองก็เบอร์ไปเพื่อนเลย 1.3 มาได้ 0.7 อะดวงโคตรดีอ่ะแต่ตามผมก็ขอทีละ3ดีกว่าเพราะว่า8ผมรู้สึกว่ายังไม่มันเร็วไปอะแล้วก็คือเสี่ยงมากด้วยเกลือนะฮะทุกคนโอเคแต่ดูก่อนว่าเราเหลือกี่ฟองนะครับถ้าเหลือ16ฟองก็คนละ8ไปเลยยังได้อยู่เพื่อน1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะได้8 3รอบก็ไอโชคจะเอา8เลยไหมมา8เลย1รอบครับผมก็โชคของให้ทุกคนด่านเทคโวแต่ผมมีด่านในใจแล้ว8ฟองอ่ะ
จัดไป โอ้ไม่มา
โคตรเกลือทุกคนก็เอาว่าถ้าพี่ว่างนะพี่อาจจะแจกตัวละครที่เหลือนะเพราะว่าพี่มีโคตรเยอะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเมืองที่ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะได้นะดูโดโวนะทุกคนไปด่านสุดท้ายเลยปะผมก็ไม่รู้นะว่าจะได้หรือเปล่าแต่ก็ต้องลองเอาแล้วกล่องหายไปไหนวะมาละตีเลยแล้วกันแล้วเราก็จะทำการสุ่มไปเลยครับ8ฟองปุ๊บแบบไม่ดีรอผมนั่งแอครอเลยเพื่อนแอครอเลยตัวอะไรอีกมาแล้ว
ไม่นะ
เกลือจังวะทุกคนทำไมมันถึงเกลือขนาดนี้วะอยากรู้คือคนมันจะได้คือได้นะ Titanic เนี่ยเหลือ8รอบนะจะไปโลกไหนให้เลือกให้เพื่อนเลือกดีกว่าจะไปโลกไหนมากับโชคต้องให้โชคช่วยอย่าลืมนะทุกคนถ้าถึง50ไลค์นะครับก็พี่จะสุ่มอันนี้อีก70กล่องนะครับผมก็ใครที่อยากเห็นพี่สุ่มอะไรพวกนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วกดไลค์กันคนละ1ไลค์กระทืบไลค์อะถ้าถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะมาทำการสุ่มให้ดูนะทุกคน70กล่องถ้าไม่ถึงพี่ก็ไม่สุ่มแต่ถ้าถึงพี่ก็จะสุ่มนะครับผมเพื่อน
ไปปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายก่อนเตือนเข้าไปในนู้นปัด
ไป เปิดอะไรนะ
นั่นน่ะเออปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายก่อน
โอเคปัดเป่าไงต่อ
มา
อุ้ยตีได้ด้วยวะ
ตรงนี้แหละ
มาสุ่มกดฟองสีดำนะ
Come on บัว
คอมอนโบว่ะมาดูกันน้องชายว่าเพื่อนพี่จะดวงดีหรือเปล่าครับ8ฟองสุดท้าย
ผมนี่เอานิ้วกลางกด มาเถอะมาหน่อยหน่อยก็ได้
มาเด้ อ
โอ้ไม่มาเว้ย
โอ้โหไทเทนิกไม่มาแต่ฮิวมาตัวเดียวนะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตลาดเขาขายฮิวตัวละเท่าไหร่กันแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะหาเจอหรือเปล่านะครับทุกคนดู70ฟองพี่ไม่ได้อะไรดีๆเลยอะ
โอ้ ความดวงดีอันแรกหายไปไหนแล้ว
อันเนี้ยพี่ก็สุ่มได้ตัวเนี้ยแต่ว่าพี่หมดไปประมาณสักเท่าไหร่ดีอะประมาณ20ฟองได้อะ20กว่าฟองอะไม่20ฟองดีประมาณ50กับ60ฟองได้นะครับและอันเนี้ยผมสุ่มไป70ฟองได้มาตัวเอ้ย60ฟองผมได้มาตัวเดียวก็พอๆกับอันนี้เลยแต่ผมมองว่ามันเท่นะดูดิเห็นไหมวะหายเหรอ12 15 18เอาหายตัวหนึ่งเดี๋ยวใส่ตัวนี้ in act ด้วยครับเพราะว่าเราได้มาแล้วนะครับทุกคนนี่ เอานิดนึงว่ะทุกคนไปเราไปโลกของเทรดเลยด้วยครับเพราะว่าเราจะไปดูว่าราคามันเท่าไหร่ก็น้องรู้ราคาเท่าไหร่บอกด้วยนะครับอันนี้คือพี่อัดคลิปวันที่28ตอนเวลาเที่ยงคืนนะครับก็ตีไปเอาตีไปวันเสาร์แล้วกันตอนเที่ยงคืนก็คือวันที่27อ่ะแต่นี่คือเป็นวันที่28ตอนเที่ยงคืนนะครับมันก็ไม่ต่างกันมากแต่พี่เห็นราคาจริงๆนะ 600B อ่ะ 600B ก็ถือว่ายังขาดทุนอยู่นะครับเพราะว่าผมลงทุนไป 1.2 ทีขาดทุนไปเท่านึงเลยอ่ะก็ขาดทุนไปประมาณ 100% นะครับติดลบแต่ถ้า Titanic มาก็คือแบบรูปปากแต่ผมว่ามันไม่ถึงเรา 600B มันเวอร์ไปนะทุกคนอยู่ไหนวะช่วยหาหน่อยนี่ใช่ไหมเอาลองทายดูคิดว่ากี่ราคากี่ B 20 B เองเหรอวะเอาดี
เดาต่ำไว้ก่อน
โอ้โห
กลัวล่วง
ผมว่าประมาณสัก250ถึง300แล้วกันทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ด้วย นี่ไงเอ้ย
เย่ไม่ใช่
ฮะ เขาขายตรงนี้ 300B ทุกคนแล้วตัวผมจะกี่ B วะเนี่ยตัวผมเห็นประมาณ 600B นะครับที่ผมเห็นผมขายเนี่ยเขาขาย25เลยเหรอโคตรดุนี่ทุกคนผมขอโชว์นิดนึงได้ไหมนี่ครับบอร์ดครับผมที่มีเพชรตันที่สุดในเกมก็คือบอร์ดนี้มีมูลค่าถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับถ้า rate เพชรอยู่ที่ 1.9 หรือ rate 2หรือ rate 2.2 อะไรประมาณนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทนะครับแต่พี่พอผ่านจนเหลือไม่กี่ทีละจาก10ทีพี่เหลือประมาณ 7-8 ทีแล้วทุกคนไอคนนี้เขาขาย 300B แล้วนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับแต่ว่าพี่ไม่เห็นตัวเหมือนพี่เลยเดี๋ยวพี่ลองหาอีกสัก 2-3 เซิร์ฟเดี๋ยวจะให้น้องฟิล์มตัดไปตอนที่พี่หาเซิร์ฟเจอแล้วกันนะครับหาไปเลย
ออกเดินทางได้
จังหวะนี้ก็คือคนตัดต่อตัดอยู่เราก็หาไปเลยเพราะว่าชิลอยู่แล้ว
พอ
ผมก็ไม่กล้าท้าเขาดูหรอกนะครับถ้าคลิปเนี้ยเกิน500ไลค์พี่จะสุ่มอีก100ฟองอันนี้พูดจริงๆนะถ้าเกิน500ไลค์พี่จะสุ่มอีก100ฟองไข่นี้เลยเอาพูดตรงๆพูดตรงนี้เลยพี่จะพยายามหาพยายาม trade พยายามหาตามบูธเลย100ฟองถ้าถึง500ไลค์นะครับตอนนี้ก็เอาแบบชิวๆไปก่อน60ฟองนะทุกคนก็ไปอุดหนุนสปอนเซอร์ผมนะครับ Nemo Shop เพื่อที่จะให้ผมแบบว่ามีสปอนเซอร์นานๆนะครับเขาจะได้จ้างผมนานๆทำให้ผมมีคลิปออกมาดีๆทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์และติดตาม แล้วติดตามนะติดตามช่องอะไร
Tei CH
เอาปิดคลิปให้กูหน่อยดิเดี๋ยวจะปิดไลฟ์ละเดี๋ยวจะปิดคลิปละ
แล้วเจอกัน